เดินจากซ้ายไปขวานะครับ เดี๋ยวถามก่อนข้อมูล อันนี้ลายประเทศอะไรครับ
กรีกครับ
กรีกอ๋อ
เปิดเพลงไอ้ท็อปกันให้หน่อยเดี๋ยว
<laughs> เรียกว่าบราซิลเนี่ยมีพระเยซู
เป็นซูสไงพี่เทพเจ้าซูส
อ๋อเป็นกรีกเออ อ๋อโอเคโอเค กองทัพกรีกนะครับ โรมันนะครับ ครับ